อีเมลส่งมาเยอะ บางเมลก็สำคัญ บางเมลก็โฆษณา บางเมลก็หลอกลวง อาจจะทำให้เสียเงินเสียข้อมูลส่วนตัวได้ มาดู 7 สัญญาณอีเมล Phishing หลอกลวง สวัสดีค่ะ พบกันใน iT24 ชั่วโมงกับเอิ้น Panraphee ช่วงนี้การหลอกลวงเยอะจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่งมาชวนทำงานพิเศษ บอกว่าได้ตังค์เยอะแยะ บางทีก็บอกว่ามีตังค์ให้ด้วย หรือไม่ก็มาชวนเล่นพนัน บางก็ส่งมาหลอกให้รัก หลอกให้หลง หลอกให้โอนแบบ romance scam อีเมลก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะมีสารพัดการหลอกลวง เปิดอีเมลขึ้นมาดูให้ดี เพราะนั่นอาจจะเป็นอีเมล phishing Phishing ก็คือเทคนิคการหลอกลวงแบบหนึ่งที่ก็มีมาตั้งนานแล้วนะคะ หลายๆ คนที่โดนแฮ็กบัญชี Facebook บัญชี Instagram หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กอื่นๆ ก็มักจะโดนด้วยวิธีนี้ละค่ะ ซึ่งก็คือการที่คนร้ายปลอมหน้าเว็บไซต์ขึ้นมาทำเลียนแบบเหมือนของจริงเลยนะคะ แล้วก็หลอกให้เหยื่อกรอกข้อมูลจริงๆของเหยื่อลงไป อย่างเช่น ชื่อผู้ใช้ รหัสผ่าน หรือว่าข้อมูลส่วนตัวอื่นๆ จากนั้นคนร้ายก็นำไปทำธุรกรรมทางการเงินก็ได้ หรือไปสวมรอยเป็นเรา เช่นไปล็อกอินเข้าบัญชีโซเชียลมีเดียของเรา หรือร้ายกว่านั้นก็เอาข้อมูลของเราไปทำเรื่องที่ผิดกฎหมายและก็เรื่องน่ากลัวน่ากลัวอีกมากมาย งั้นเรามาดู 7 สัญญาณสังเกตกันเลยค่ะว่าอีเมลแบบไหนเป็นอีเมล phishing จะได้ไม่หลงกลตกเป็นเหยื่อ สังเกตที่ 1 สังเกตชื่อผู้ส่งผิดปกติหรือไม่ เช่น PayPal เคยออกมาเตือนว่า email @ppservice.com เป็นอีเมล phishing นะคะ ซึ่งอีเมลของแท้ก็จะต้องเป็น @mail.paypal.com ค่ะ สังเกตที่ 2 ดูข้อความในอีเมลดีๆนะคะ ว่าข้อความที่เขาพิมพ์มาเนี่ยมีความผิดปกติบ้างไหม ซึ่งข้อความในอีเมลที่เป็นประเภท phishing ก็มักจะมีคำที่พิมพ์ผิดๆถูกๆ ซึ่งถ้าเป็นหน่วยงานองค์กรหรือว่าบริษัทใหญ่ๆ จะมีความระมัดระวังมากๆ อ่านแล้วก็ดูแปลกๆ ดูเหมือนใช้โปรแกรมแปลภาษาเขียนมาเลยค่ะ ก็มีเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะที่น่าจะเป็นอีเมลประเภท phishing นะคะ สังเกตที่ 3 ถ้ายิ่งมีข้อความที่เห็นเด่นชัดว่าด่วน เร่งด่วน ต้องรีบดำเนินการทันที โอ้โห แบบนี้มีแนวโน้มที่จะเป็น phishing อีเมลจากมิจฉาชีพได้เลยล่ะค่ะ โดยมักจะใช้ข้อความเร่งเร้าอารมณ์ กดดันให้เรารีบเข้ามาอ่าน แล้วก็รีบๆคลิกรีบๆกรอกทำตามคำสั่งอย่างนั้นอย่างนี้อย่างเร่งด่วน ตั้งสติก่อน แล้วก็ตรวจสอบให้ดีนะคะ ถ้าไม่มั่นใจจริงๆ ก็ให้เราติดต่อกลับไปยังหน่วยงานนั้นๆ ที่ส่งอีเมลมาหาเรา โทรไปเช็คข้อมูลกันก่อน ว่ามีการส่งอีเมลแบบนี้มาให้จริงหรือเปล่าค่ะ สังเกตที่ 4 อีเมลแปลกๆ แถมยังแนบไฟล์ผิดปกติมาด้วย อย่าคลิก อย่าโหลดไฟล์เหล่านั้นนะคะ เพราะเหล่าบรรดามิจฉาชีพ อาจจะตั้งใจให้เราโหลดไฟล์เหล่านั้น แล้วก็มาติดตั้งมัลแวร์ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา มือถือของเราหรือว่าแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กของเราก็ได้ ฉะนั้นเราก็ควรหมั่นสแกนไวรัสก่อนเปิดทุกครั้ง ยิ่งถ้าหากเจอไฟล์แนบประเภท .exe .vbs WSF .cpl หรือว่า .cmd ก็ยิ่งต้องตรวจสอบอย่างระมัดระวังเลยนะคะ สังเกตที่ 5 ตรวจสอบลิงก์ที่ส่งมาใน email โดยบรรดา Phishing email ทั้งหลายก็มักจะปลอมลิงก์ที่แนบมาด้วยค่ะ หลอกให้เหยื่อคลิกเพื่อเข้าสู่ระบบ แล้วก็กรอกข้อมูลส่วนตัว ดังนั้นก่อนจะคลิกเช็ค URL ให้ดีๆว่าเป็นเว็บจริงหรือเว็บปลอมนะคะทำได้แบบนี้ค่ะ ลองเอาเมาส์ไปชี้ที่ลิงก์ก่อนจะคลิก แค่ชี้นะคะ อย่าเพิ่งคลิกนะ ก็จะปรากฏ URL ที่แท้จริงออกมาให้ดูว่า ถ้าเราคลิกแล้ว URL นี้จะพาเราไปที่เว็บไหนค่ะ สังเกตที่ 6 ระวังโดนขอข้อมูลที่ละเอียดอ่อน เช่น ขอข้อมูลล็อกอินที่อยู่บ้านเบอร์โทรศัพท์ เลขที่บัตรประชาชน บัญชีธนาคาร email และอื่นๆ ซึ่งถ้าเป็นธนาคารจริงๆเนี่ยเขาจะไม่มีนโยบายมาขอข้อมูลรหัสผ่านลูกค้าแน่นอน อย่าบอกเขานะคะ และสังเกตสุดท้าย เดี๋ยวนี้บริการ email อย่างเช่น Gmail หรือว่า Outlook เนี่ยเขาก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ถ้าหากว่าเมลที่ส่งมามีแนวโน้มว่าเป็นเมลผิดปกติ ดูแล้วอันตรายหรือว่าเป็นสแปม อันนี้ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่ยังไงก็ตาม เราก็ต้องสังเกตด้วยตัวเราเองเพิ่มเติมด้วย แล้วถ้าเจอลิงก์อะไรแปลกๆ ก็อย่าไปคลิกนะคะ เพราะว่าอาจจะพาเราไปในเว็บไซต์อันตราย หรือว่าหลอกมาติดตั้งมัลแวร์ลงบนเครื่องของเราก็ได้
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ